ประธานสโมสรของทางเวสต์แฮมออกมากล่าวก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่ามันมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่ทางด้านของเดคลไลส์เองจะย้ายออกจากเวสต์แฮมไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆกลุ่มตะลุมบอลผมจุ่น เพนกวินทร์ครับกลับมาพบเจอกันเหมือนเดิมนะครับช่วงนี้มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลที่น่าสนใจกันนะครับก็ขอไปพูดถึงเรื่องของตลาดนักเตะนะครับในช่วงซัมเมอร์นะครับก็ทางด้านอาร์เซนอลเองนะครับเมื่อวานก็มีรายงานจากทาง บี บี ซี นะครับว่าทางด้านของขุนค้อนเวสต์แฮมนะครับได้ ปฏิเสธข้อเสนอที่สองในการยื่นเข้ามาของอาร์เซนอลในการที่จะซื้อตัวเดคลไลส์นะครับกัปตันทีมวัย ยี่สิบสี่ ปีของพวกเขาไปร่วมทีมนะครับโดยตามรายงานล่าสุดที่มีออกมานะครับก็เชื่อกันว่าข้อเสนอที่สองของทางอาร์เซนอลเนี่ยจะเป็นเงินเริ่มต้นประมาณ เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์นะครับแล้วมีโอกาสไปถึง เก้าสิบ ล้านปอนด์แล้วก็จะแบ่งจ่ายเป็น สี่ งวดด้วยกันแต่อย่างไรก็ตามนะครับตามรายงานก็คือทางด้านของเวสต์แฮมนะครับได้มีการปฏิเสธข้อเสนอที่สองตรงนี้ของอาร์เซนอลไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวต้องดูเลยครับว่าสุดท้ายดีลที่อาร์เซนอลจะสามารถดีลกับทางด้านเวสต์แฮมได้สำเร็จในการดึงตัวเดคลไลส์ไปร่วมทีมจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าอาร์เซนอลเองจะต้องจ่ายระดับถึงหนึ่งร้อยยี่สิบล้านปอนด์ด้วยกันนะครับทางด้านเวสต์แฮมถึงจะยอมนะครับโดยที่ก็ต้องบอกว่าเป็นค่าตัวที่ค่อนข้างสูงนะครับถ้าเป็นตัวเลขนั้นนะครับเพราะว่าเดคลไลส์เองเนี่ยจริงๆสัญญาเหลือแค่ปีเดียวแต่ก็ตามนะครับยังมีออปชันในการขยายสัญญาของทางเดคลไลส์กับทางเวสต์แฮมออกไปอีกหนึ่งปีซึ่งทางด้านของเดวิดซูลิแวนเองนะครับประธานสโมสรของทางเวสต์แฮมออกมากล่าวก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับว่ามันมีโอกาส เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับที่ทางด้านของเดคลไลส์เองจะย้ายออกจากเวสต์แฮมไปในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับก็อยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วค่าตัวจะสามารถตกลงกับทางอาร์เซนอลได้ที่เท่าไหร่นะครับในการที่จะพอใจสำหรับทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าทางด้านของเดคลไลส์นี้เองก็ถือว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของทางอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับนอกจากนี้นะครับตามตามรายงานของทาง บี บี ซี ก็รายงานว่าอาร์เซนอลเองนะครับยื่นข้อเสนอในการที่จะดึงตัวทางยูเลียนทิมเบอร์นะครับปราการหลังดิกรีทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอาแจ็กซ์มาร่วมทีมนะครับโดยตามรายงานเนี่ยบอกว่าอยู่ที่ประมาณตัวเลข สามสิบ ล้านปอนด์ด้วยกันนะครับกับปราการหลังวัย ยี่สิบสอง ปีที่เหลือสัญญา สอง ปีกับทางอาแจ็กซ์แต่อย่างไรก็ตามนะครับก็มีข่าวว่าทางด้านของ อาแจ็กซ์ เนี่ยต้องการตัวเลขมากกว่า สามสิบ ล้านปอนด์ซึ่งเขาบอกว่าถ้าสามารถตกลงในเรื่องของรายละเอียดตัวเลขในการ ข้อเสนอตรงนี้ในการยื่นเข้ามาได้เนี่ยเรื่องอื่นๆก็ไม่น่าจะมีปัญหาน่าจะตกลงกันได้นะครับระหว่างทางนักเตะกับทางสโมสรอาร์เซนอลซึ่งจริงๆทิมเบอร์เองก็มีข่าวกับแมนยูกับลิเวอร์พูลก่อนหน้านี้ด้วยนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าสุดท้ายทิมเบอร์กับอาร์เซนอลจะเป็นยังไงนะครับจะสามารถดีลกันประสบความสำเร็จสามารถยื่นค่าตัวได้ตามที่อาแจ็กซ์ต้องการหรือเปล่านะครับเช่นเดียวกับในรายของเดคลไลส์นะครับส่วนขาออกนะครับนอกจากกรานิตชาก้าที่ก็มีข่าวตกลงกับไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นไปแล้วนะครับแล้วก็เตรียมที่เดี๋ยวรอคอนเฟิร์มอย่างเดียวในการย้ายตัวกลับไปเล่นในบุนเดสลีกาในรายของทางโทมัสปาเต้ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่มีข่าวว่า เตรียมที่จะย้ายออกจากอาร์เซนอลในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนกันนะครับโดยที่ก็มีข่าวว่าหลายทีมในยุโรปในยุโรปให้ความสนใจทีมจากซาอุดิอาระเบียด้วยแล้วอาร์เซนอลเองก็พร้อมที่จะปล่อยทางด้านของโทมัสปาเตออกจากทีมด้วยนะครับโดยที่ปาเตเองก็เหลือสัญญากับทางอาร์เซนอลจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยอย่างน้อยๆยังไงเนี่ยทางด้านของอาร์เซนอลต้องการมิดฟิลด์เข้ามาร่วมทีมสองคนอยู่แล้วเป็นอย่างต่ำนะครับถ้าสมมติว่าทั้งกรานิตชาก้าไปโทมัสปาเตไปแน่นอนเป้าหมายหลักคือทางเดคาไลส์นะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ช่วงหลังก็มีข่าวก็คือทางโรเมโอลาเวียนะครับมิดฟิลด์ของทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับซึ่งก็ค่าตัวจะถูกลงมากว่ามอยเซสไคโซโดประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนอกจากนี้นะครับก็ขอเพิ่มข่าวของเอ็นโกโลกองเต้อีกข่าวหนึ่งแล้วกันนะครับก็ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับเจ้าตัวจะไปเป็นนักเตะใหม่ของทางอัลอิติฮัดนะครับตามหลังคาริมเบนเซม่านะครับโดยตามรายงานก็คือจะได้รับค่าเหนื่อยต่อปีตกที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรนะครับสัญญาตามรายงานคือ สี่ ปีนะครับจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด นะครับเท่ากับว่าก็จะรับปีละ ยี่สิบห้า ล้านยูโรรวมแพ็กเกจคือ หนึ่งร้อย ล้านยูโรไม่รวมในส่วนของค่าค่าภาพลักษณ์ลิขสิทธิ์ค่าโฆษณาต่างๆนะครับก็ ในที่สุดก็อำลาทางเชลซีไปนะครับทางด้านกองเต้หลังจากหมดสัญญานะครับสำหรับมิดฟิลด์วัย สามสิบสอง ปีนะครับนี่ก็เป็นข่าวสารที่นำมาฝากกันในวันนี้นะครับใครสนใจการวิเคราะห์วิจารณ์อยากติดตามข่าวสารวงการฟุตบอลเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้กับกลุ่มตะลุมบอลครับ